ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม FC พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ ก็อยู่ในเว็บไซต์ playok นะครับ เกมนี้นะครับก็เป็นเกมการเล่นของอาจารย์สุมาเต็กโชนะครับกับผู้เล่นทางบ้านนะครับ วันนี้ก็ขอนำเสนอตอนที่มีชื่อว่านะครับ ปลดอาวุธนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่า เกมการเล่นจะเป็นอย่างไรนะครับ อาจารย์สุมาของไก่เก้าฟ้านะครับเป็นอาจารย์ของผมเองนะครับก็ ชอบที่จะเดินนะครับ 80-90% นะครับก็เป็นม้าเทียมนะครับ ม้าเทียมโบราณนะครับรูปนี้เลยนะครับ คู่ต่อสู้นะครับ สีดำนะครับ เดินด้วยม้าโยงขวาครับอาจารย์สุมายกโคนขึ้นไปนะครับเอาเรือมากดครับสีดำนะครับอาจารย์สุมาหนีขึ้นไปครับ สีดำเปิดเบี้ยทางด้านปีกขวาบ้างนะครับ อาจารย์สุมาก็ตีเบี้ยคู่ริมไปนะครับ เม็ดมาแล้วครับของสีดำโอ้โหจะแทงใส่เม็ดหรือเปล่าครับจังหวะนี้ครับ สีขาวทิ่มริมนะครับเพื่อทำลายโครงสร้างเบี้ยนะครับ สีดำก็กินสวนเข้ามานะครับเรามาดูกันต่อครับอาจารย์สุมากินสวนขึ้นไปเหมือนกันครับต่างคนต่างแลกกันไปครับโคนดำกินขึ้นมาสีขาวนะครับอาจารย์สุมาใช้โคนกินครับ แทงเบี้ยเข้ามาอีกนะครับแทงเบี้ยจังหวะนี้เป็นยังไงกันต่อครับกินครับโอ้โหอาจารย์สุมาใช้เม็ดกินครับ สีดำกินตอบครับกินมากินกลับไม่โกงครับจังหวะนี้ใช้ม้ากินขึ้นไปนะครับ โอ้โหสีดำท่านนี้ก็ไม่ธรรมดาครับใช้ม้ากิน เบี้ยแยกมาทางนี้ครับเพื่อจะกินม้านะครับ อาจารย์สุมาเอาไงต่อครับกินเบี้ยริมนะครับโอ้โหแลกหมัดกันมันครับจังหวะนี้สีดำดันโคนขึ้นมาจะกินเบี้ยแล้วก็กินเรือนะครับอาจารย์สุมาหุบเรือขึ้นมาจับกินโคนนะครับ ถ้าจังหวะนี้ดำกินเบี้ยเนี่ย ขาวจะปักโคนไล่เรือนะครับก็จะเสียโคนได้ครับสีดำรู้ทันครับไม่กินครับ ไม่กินก็สีขาวก็ดันโคนขึ้นไปไล่เรือเรือถอยกลับไปแล้วครับ สีขาวก็เปิดเบี้ยนะครับเบี้ยคู่กลางกระดานขึ้นไปอีกนะครับ จังหวะนี้สีดำกดนะครับผูกโคนในตัวครับ อาจารย์สุมาหลบขุนดิดหนีครับดิดหนีครับสีดำก็เอาขุนเข้าป้อมครับจะเอาขุนเข้าป้อมให้ได้ครับจังหวะนี้โดนโจมตีนะครับ โอ้โหสีดำต้องถอยอย่างเดียวไม่เป็นขบวนท่าเลยนะครับในจังหวะนี้นะครับ สีขาวอาจารย์สุมาขยับเรือออกไปทางด้านปีกซ้าย เพื่อจะหงายเบี้ยครับสงสัยนะครับสีดำเก็บขุนเรียบร้อยครับจะเอาเรืออีกลำมาใช้นะครับ สีขาวหงายเบี้ยครับนะครับได้เบี้ยมาใช้อีกหนึ่งตัว จังหวะนี้สีดำประกบเรือคู่ครับ แม่ทัพของสีขาวก็อยู่ไม่ได้ในตำแหน่งนี้ครับหลบ ถอยกรูดอย่างไวนะครับสีดำระเบิดเบี้ยขึ้นมาอีกหนึ่งทีนะครับ เกมการนี้ครับ ถอยเบี้ยหงายกลับมาครับเพื่อมารวมพวกนะครับกองทัพงูเห่านะครับกองทัพเบี้ยเขาเยอะนะครับปูสามครับของสีดำทางด้านปีกขวาบ้างนะครับ อาจารย์สุมายกม้าขึ้นไปนะครับ ยกม้าขึ้นมาตำแหน่งนี้จำอะไรเอ่ยนะครับเราก็ดูกันต่อครับ สีดำก็จะเอาเปรียบโครงสร้างเบี้ยเหมือนกันครับทิ่มเบี้ยริมมาครับ อาจารย์สุมากินตอบเข้าไปเลยนะครับ สีดำแทงใส่โคนอ๋อหลอกล่อให้กินเบี้ยแล้วทิ่มใส่โคนนะครับจะเอาโคนนะครับ อาจารย์สุมาไม่สนครับได้เบี้ยมาหนึ่งตัวนะครับกินเบี้ยอีกหนึ่งตัวครับ สีดำก็ไม่ว่ากันครับฉันขอโคนแล้วกันนะครับสีขาวก็กินขึ้นไปนะครับ สีดำยกม้ามาในตำแหน่งนี้นะครับ อาจารย์สุมาก็ดันเบี้ยริมขึ้นไปนะครับ ก็จะไปไล่ม้าประมาณนี้นะครับ โอ้เรามาดูตัวหมากกันครับหกโคน ม้า โคน สองโคนนะครับสองโคนสู้เบี้ยนะครับสองโคนหนึ่งเบี้ยสู้เบี้ยห้าใบนะครับโอ้โหจังหวะนี้ครับสีดำก็เอาเรือมาโจมตีเบี้ยริมครับ นะครับสีขาวอาจารย์สุมาก็ดันเบี้ยขึ้นไปครับไล่ม้าม้าจะหนีหรือเปล่าในตำแหน่งนี้ครับ สีดำหนีขุนแทน ทำไมถึงหนีขุนจริงๆหนีมาเฉยๆก็ได้นะครับครับ อาจารย์สุมาไม่รอช้าครับใช้เรือครับกดดันโคนครับทำให้โคนของสีดำมีปัญหานะครับ สีดำคู่ต่อสู้ของอาจารย์สุมาขยับไปผูกจังหวะนี้ครับโอ้โหไม่กินม้าด้วยนะครับกินม้าเรือขาดนะครับ แต่ได้โคนนะครับเกิดก็คุ้มนะครับ จังหวะนี้ครับ เรือของสีดำนะครับและโคนมีปัญหานะครับสีดำจำเป็นต้องเอาเรือไปผูก โอ้โหโดน เหมือนเป็นเกมของอาจารย์สุมาเลยนะครับสั่งได้นะครับคู่ต่อสู้ต้องเดินตามตลอดครับจังหวะนี้โดนกินตัดนะครับ ตัดโคนไปหนึ่งตัวแล้วนะครับ อาจารย์สุมาก็เอาเรือตัดเรืออีกนะครับโอ้โหนะครับ จังหวะนี้โอ้โหเอาเรือเอาเบี้ยกินม้าครับ นะครับยอมเสียเรือครับได้โคนอีกหนึ่งตัวนะครับ โอ้ปลดอาวุธนะครับนี่ครับ เป็นที่มาของการ ของเกมนี้นะครับโหกินตอบคนไปอย่างสุดๆนะครับสีดำขยับมากินเบี้ยอาจารย์สุมากินเบี้ยดำไปเรียบร้อยครับตอนนี้เราก็มาดูกันครับว่า ระหว่างเบี้ยนะครับ5ใบนะครับสู้กับเรือหนึ่งลำนะครับ จะไหวหรือเปล่าครับจังหวะนี้ก็หลบมาครับ สีดำกด เบี้ยมาไล่ โยกเรือหนีนะครับ ขุนไปแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นการบีบ การไล่ครับปลายกระดานนะครับระหว่างเบี้ย5ใบกับเรือ1ลำครับโดนลุกอีก1ดอกบอกเพื่อนกันครับ จังหวะนี้ไหลเบี้ยขึ้นไปอีกนะครับสีขาวนะครับโดนลุก1ดอกครับ จับไปกินเรือ เรือหลบมาจับกินเบี้ยหงายลุกปักเข้าไป สีดำหลบครับหลบก็ลุกเสริมเข้าไปอีกหนึ่งทีนะครับขุนหลบไปแล้วนะครับไหลเบี้ยมานะครับ เบี้ยมาอีกนะครับอาจารย์สุมานะครับ โอ้โหเบี้ยล้อมรอบขุนนะครับก็น่าจะทำอะไรกันไม่ได้นะครับสีดำนะครับโดนกดครับ สีขาวก็ดันเบี้ยไปเพื่อจะหงายนะครับหนีขุนมาในตำแหน่งนี้โดนรุกครับ สีดำสีขาวก็ปิดครับสีดำขย่อเรือครับ เบี้ยอีกตัวหนึ่งไปหงายครับ ครับจะจับกินนะครับก็ ให้กินไหมลุกไปหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันครับ ตกแถวริมไปแล้วนะครับจันทสุมาก็ผูกเบี้ยไว้ก่อนนะครับ เบี้ยหนึ่งตัวก็สามารถป้องกันขุนได้นะครับ จังหวะนี้หงายเบี้ยเรียบร้อยครับโดนลุกหนึ่งดอกครับ ขุนติดเรือเรือหลบไป เอาเบี้ยมาอีกหนึ่งตัวครับขยับเข้ามาเรื่อยๆครับโดนลุกก็ปิดครับ นะครับ เบี้ยเข้ามาครับโอ้โหโดนบีบตอนนี้โดนบีบอย่างแรงนะครับ ก็โดนบีบเข้าไปเรื่อยๆครับตอนนี้ก็เป็นการกระชับพื้นที่นะครับ สีดำก็สู้กันสุดๆเหมือนกันนะครับ จังหวะนี้โดนไล่เรือครับ พื้นที่ของขุนของสีดำเริ่มน้อยแล้วนะครับตกแถว8นะครับ โอ้โหเบี้ยเรียงหน้ากระดาน เรียงหนึ่งเลยนะครับโดนลุกจังหวะนี้ขุนหลบเข้ามานะครับ โดนกดไม่มีปัญหาครับเพราะว่าเบี้ยมีเยอะนะครับ สีดำก็ไม่ยอมไปไหนโดนจังหวะนี้โดนลุกครับเป็นตาอับนะครับ อาจารย์สุมาไม่สนทิ้งเบี้ยครับขอทีเดียวนะครับ สีดำก็ไม่ยอมเอาเบี้ยมาลุก ถอยเบี้ยกลับมาปิดนะครับเพื่อให้มีช่องการเดินครับถ้ากินน่าจะเอาขุนกินครับ ถ้ากินเบี้ยกินเบี้ยจริงๆครับ สีขาวอาจารย์สุมาก็ใช้ขุนกินครับตำแหน่งนี้ครับ ขุนเดินได้ตัวเดียวครับสีดำนะครับขยับเบี้ยเข้ามานะครับ น่าจะจนด้วยเบี้ย4ใบนี้ครับนะครับ แม่ทัพขุนไม่ต้องใช้แล้วนะครับจังหวะนี้ก็โดนขัดเข้าไปอีกนะครับ2ทีลุกจนนะครับ จังหวะนี้ก็โดนลุกเข้าไปนะครับ แล้วก็เสริมเข้าไปอีกหนึ่งตัวจนสวยงามในตำแหน่งนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านครับที่ติดตามรับชมหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับทางช่อง YouTube นะครับขอขอบคุณท่านอาจารย์สุมานะครับที่ส่งเกมนะครับดีๆมาให้ดูนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ทักทายกันนะครับแล้วพบกันใหม่ EP หน้าคลิปหน้าสวัสดีครับ